ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาเกรกคูเป็นยาแผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย
คุณผู้ชมครับติวรักเต็มร้อยของเราในวันนี้เนี่ยมี2ประเด็นน่าสนใจ
ครับผม
ซึ่งผมว่ามัน relate กับผู้ชายทั่วโลกเลยนะ
อือฮึ
นั่นก็คือหนึ่งอาการขี้เหงา
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นอาการที่มีความต้องการทางเพศสูงนะผู้ชายผมว่าเป็นกันเยอะ
ผู้หญิงก็เป็นกันเยอะครับ
ขอต้อนรับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลหรือว่าคุณหมอเข้าสู่รายการคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
หัวข้อแรกของเรานะครับมาจากพี่ไมค์ครับเป็นหนุ่มอายุ 45 ที่น่าจะมีความต้องการค่อนข้างร้อนแรงอันนี้ผมเข้าใจพี่ไมค์เลยพ
ค่ะ
คีรับ
่ไมค์อยู่กับเราแล้วเชิญครับพี่ไมค์
ทุกๆวันนะครับคุณหมอมันเกิดอาการแบบเซ็กจัดอะ
ครับ
ครับ
จัดยังไงครับผม
ครับ ก็คือเซ็กจัดพอเซ็กจัดร่างกายมันก็อ่อนเพลียมันอยากทุกวันน่ะ
มีความต้องการทั้งวันไหมครับ
ก็แทบทั้งวันครับ
แทบทั้งวันแล้วมีกิจกรรมทางเพศก็คือการช่วยตัวเองหรือว่ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยบ่อยแค่ไหนครับ
มีก็มีเพศสัมพันธ์ครับ
ทุกวัน
แทบทุกวันครับวันละ
แทบทุกวัน
3-4บ้าง
แล้วมันทำให้คุณไม้เกิดปัญหาอะไรในชีวิตครับ
ก็เกิดปัญหาหนึ่งซับจางบ้างไม่มีแรงบ้าง
ค่ะอ่อนเพลีย
ครับ ครับ
ครับ
โอเคกลางคืนเนี่ยนอนคืนละกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับ
โอ้ยนอนน้อยมาก
4-5 ชั่วโมงทำงานไหวมีเซ็กไหว ใช่ไหมครับ
ครับผม
ความคิดเยอะไหมครับ ความ
ก็คิดเยอะเหมือนกันนะครับ
คิดเยอะคำพูดเยอะไหมครับแบบว่าเจอใครอยากแบบ talkative พูดมากพูดเร็ว
ใช่ถูกต้องเลย
อืม
อาการนี้เพิ่งเป็นมาไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีหรือว่าเป็นมาตลอดชีวิตครับ
ยอด
เป็นมานานมากแล้วครับน่าจะมีถึง10 ปีแล้วครับ
มันจะมีปัญหาก็คือ เรื่องของโรคติดเซ็กนะครับหนึ่งมีความต้องการทางเพศทั้งวันสองก็คือจะต้องมีกิจกรรมทางเพศกับแบบ
ค่ะ
ผิดที่ผิดคนผิด
ผิดที่ผิดกลิ่น
เวลาผ
อืม
ิดที่ผิดเขาเรียกสถานที่บุคคลและเวลาเช่นไปร่วมเพศกับคนที่เขาไม่ใช่คู่สมรสของเราในสถานที่ที่แบบอาจจะเป็นลานจอดรถ
ค่ะ อืม ค่ะ
สถานะ
หรือว่ากำลังขับรถอยู่แล้วมีเซ็กกันหรือว่าในเวลาที่แบบเป็นเวลาทำงานเนี่ยแล้วมันทำให้เราเสี
อ๋อ ค่ะ เสียการ
เสียการเสียงาน
ยการงานเสียการเรียนต่างๆนะครับหรือว่าพอทำเสร็จแล้วก็รู้สึกผิดรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดีนะครับหรือว่าถ้าไม่ทำก็รู้สึกว่ามันอารมณ์ค้างมันรู้สึกว่า
งาน ค่ะ
หงุดหงิด
ลงแดงอ่ะมีอารมณ์ความต้องการทางเพศสูงไม่ทราบว่า3-4อย่างที่ผมพูดมานี้คุณไม้มีไหมครับ
ค่ะ
มีครับผม
มีนะครับแนะนำครับแล้วอยากจะแก้ปัญหายังไงครับ
ครับ
ต้องการแก้ยังไง
อยาก ให้ ต้องการแค่คือให้เราลดบ้างอ่ะ
ค่ะ
โอเคต้องการลดมันมีการรักษาอยู่2รูปแบบก็คือแบบไม่ใช้ยากับใช้ยา
ค่ะ
ครับ
ถ้าแบบไม่ใช้ยาก็คือว่า
ครับ
เราต้องมีกิจกรรมอย่างอื่นเยอะๆอย่างเช่น
อืมทำงานหนักๆยุ่งๆไหมคะ
อืม
ทำงานหนักหรือว่าอย่างผมก็ไปฟิตเนสไปดูหนังไปหาของอร่อยๆกินไปนั่งดื่มกาแฟ
คุณหมอ ค่ะ
ไปฟังเพลงคลาสสิกอย่างเนี้ยกิจกรรมในชีวิตผมเยอะผมจึงไม่ได้เป็นคน
ค่ะ
ครับ
ที่หมกมุ่นในเรื่องทางเพศแต่ถ้าไม่สำเร็จนะครับวิธีที่2คือใช้ยา
ครับผม
ค่ะ
ก็คือนี้ครับใช้ยาที่เขาเรียกว่าเป็นยากลุ่มต้านโรคซึมเศร้า
ครับ
ที่มันมีฤทธิ์ข้างเคียงไปลดเรื่องของความต้องการทางเพศ
ค่ะ
แล้วเอาฤทธิ์ข้างเคียงเนี้ยมาเป็นฤทธิ์ในการรักษาคนไข้ที่เป็นโรคที่แบบ
ครับ
เซ็กจัด
มีความต้องการทางเพศสูงหรือติดเซ็กรักษาได้ครับผมแต่อันนึงที่จะต้องนึกถึงที่เมื่อกี้ผมถามว่าคิดเร็วพูดเร็วพูดเยอะนอนน้อยหรือเปล่าก็คือว่า
อืมพูดมาก
บางทีเนี่ยมีผู้หญิงบางคนมาปรึกษาว่าเอ๊ะสามีตัวเองทำไมเซ็กจัดมากมีความต้องการทางเพศสูงภาวะซักไปซักมา
ค่ะ
สามีเป็นโรค ไบโพล่าเป็นโรค
อืม
อ๋อ
hypomania
ค่ะ
พูดเร็ว active
คือ มีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแล้วกิจกรรม บางอย่างที่เยอะเนี่ยถ้าเป็นบางคนอาจจะช้อปปิ้งเยอะบางคนอาจจะไปลงทุนอะไรเรื่องบางเรื่องที่แบบมันไม่สมควรอ่ะอาจจะแบบ
ค่ะ
เล่นการพนันก็เยอะบางคนก็ออกเป็นกิจกรรมทางเพศเยอะจิตแพทย์เวลาฟังแล้วต้องเช็คก่อนว่าเป็นโรค
อืม ค่ะ
hypomania หรือไบโพล่าหรือเปล่า
โอเคพี่ไม้มีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีแล้วครับผม
ครับผม
ค่
ครับแล้วพบ
ขอบคุณครับ
ะ
กันที่โรงพยาบาลนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะเอาใจ
ครับขอบคุณ
ไม้ครับ
ช่วย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
มาถึงอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะคุณหมอสอบถามเข้ามาทางอีเมลค่ะถามมาว่าดิฉันเป็นคนขี้เหงาแล้วก็ติดโซเชียลมากค่ะต้องหา
ไม่ได้บอกอายุใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้บอกนะคะไม่มีอายุมาค่ะต้องหาเพื่อนคุยตลอดเวลา
ครับ อืม
อยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะถึงขั้นนัดเจอผู้ชายบ่อยๆ
อืม
อืม
สาเหตุเกิดจากการที่ตัวเราเคยมีแฟน
อืม
พอเลิกกันไปเราเหงาเลยต้องการหาคนมาทดแทนพอแชทคุยกันถ้าฝ่ายชายพิมพ์บอกรักมาเนี่ยเราก็หลงรักเขาเลยค่ะอันนี้คือยังไม่ได้เจอตัวเลยนะคะ
อืม
อืมอืมอืม
โอ้
คุยกันวันเดียวก็รักแล้วนะคะ
อุ้ย
อืม
สุดท้ายต้องเลิกรากันไปบางคนเนี่ยคบกันไม่ถึง2อาทิตย์ด้วยซ้ำค่ะ
อืม
จนมันกลายเป็นความเคยชินไปแล้ว
อืม
ถ้าไม่ทำจะรู้สึกขาด
อืม
ปกติมีโลกส่วนตัวสูงค่ะแล้วตัวเราเองก็ไม่ค่อยสนิทกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
แปลว่าไม่ค่อยเข้าสังคม
ทุกวันนี้คิดว่าแค่โสดจะคุยกับใครก็ได้อาการแบบนี้เป็นปกติดีไหมคะและจะเป็นอันตรายต่อตัวเองไหมอยากจะรักษาในเรื่องนี้เนี่ยควรจะทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
โอ้
ครับ
ขอคำปรึกษาคุณหมอโอค่ะ
ปกติหรือเปล่าเนี่ยต้องบอกว่ามันทำให้ชีวิตเขามีปัญหาแล้วเขารู้สึกว่าเขาตอนนี้เขามีเป็นอย่างนี้แล้วเขามีความสุขหรือว่าเขามีความทุกข์มากกว่ากันเพราะว่ามีผู้หญิงผู้ชายจำนวนมากที่รักษาความโสดของตัวเองไม่ได้ผูกมัดกับใครแล้วใช้ชีวิตแบบมี
อืม ค่ะ
one night stand กับคนอื่นไปเรื่อยๆหรือว่าเป็นความรักแบบพาร์ทไทม์อะพอความรักอะไรที่เกิดขึ้นเร็วมันก็จบลงอย่างรวดเร็ว
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับก็อายุแบบ เป็นความรักแบบถั่วงอกอะคือมันเกิดขึ้นไม่กี่วันก็หายไปแล้วอะ
ขึ้นเร็ว อืม
มันไม่ได้เป็นความรักแบบไม้ยืนต้นอะต้นโพต้นไทรที่ก่อรากสร้างรากฐานแล้วอยู่ยั่งยืนนาน
อืม
จนตายจากกันนะครับ
ชอบนะ
ค่ะ
ความสวยออก
ผมต้องใช้คำว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโรคขาดรักอะที่หนึ่งจะเห็นว่า
ค่ะ
ขาดเรื่องทักษะทางสังคม
อืม
อันที่สองก็คือว่าเป็นโรคขาดรักถ้าเหงาเนี่ยมันต้องการแค่เพื่อนอะ
อืม
ค่ะ
แต่คนนี้ต้องการความรักที่มาจากเพศตรงข้ามอะ
เซ็กด้วย
ค่ะ
อาจจะมีเพศหรือไม่มีเพศก็แล้วแต่เพราะว่าบางคนก็ต้องการแค่ว่ามีคนรักฉันอ่ะฉันมีคนรักนะ
อืมแค่บอกว่ารักไม่เคยเจอหน้าก็รักเขา
อืม
ลงได้แล้ว
แล้ว
ก็รักเขาแล้วซึ่งตรงนี้ มันฉาบฉวยมากเพราะฉะนั้นคนนี้ต้องบอกว่า
อา
น้องกำลังมีปัญหาเรื่องบุคลิกภาพมีเป็นเรื่องของลักษณะนิสัยนะครับก็อาจจะ
ค่ะ
แล้วจะ
ต้องเข้าไปดูว่ามีอะไรที่ทำให้เนี่ยน้องสามารถที่จะกลับมารักตัวเองได้โดยไม่ต้องไปอาศัยความรักจากคนอื่นมาเติมเต็ม
ครับ อืม
อืมน่าสนใจมากเลย
ต้องใช้คำว่าเป็นโรคขาดรัก
ค่ะ
อืม
คือนี้ คนที่เป็นโรคขาดรักจะพูดว่าถ้าชีวิตฉันขาดเข้าไปเนี่ยฉันต้องตายแน่ๆเลย
อา
อืม
จริงๆตอนที่เราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้อะ
เราก็ไม่ตาย
ค่ะ
ฮะคนที่รัก
เกิดมาก็ไม่มีเขานะคะ
ใช่แล้วคนที่มีความรักต่อตัวเองท่วมท้นเนี่ยจะไม่พูดประโยคคำนี้
อืม
ค่ะ
แล้วไม่ต้องเขาจะรักเราหรือไม่รักก็เรื่องของเขาแต่เรารักตัวเองเหมือนเดิม
ใช่ เขาว่ากันว่าผู้หญิงที่จีบยากที่สุดคือผู้หญิงที่มีความสุข
อืม อืม
ผู้หญิงที่จีบยาก
คือผู้หญิงที่มีความสุขกับตัวเอง
ค่ะ
รักตัวเองเพื่อนเขาก็ happy อยู่แล้วครอบครัวก็ดีผู้หญิงที่จีบยาก
ไม่ต้องไปพูดจาหวานหวานห่วานล้อมให้เขาภูมิใจเพราะคน
ใช
ค่ะ
ผู้นี้เขาภูมิใจตัวเองอยู่แล้ว
อา
แต่ผู้หญิงที่จีบง่ายเนี่ยคือผู้หญิงที่ต้องการให้ผู้ชายมาเติมเต็ม
อืม
เพราะฉะนั้นแนะนำให้น้องเนี่ยทำตัวแพงๆให้ดู
ใช่
ค่ะ
แพง
ค่ะ
ก็
ก็คือ
มีคุณค่า
เห็นคุณค่าในตัวของเราเอง
ให้คุณได้ตัวเอง
มีความสำเร็จของงานมีอะไรต่างๆให้คนชื่นชมคนเราจะมี4อย่างที่คนเราชื่นชมตัวเองแล้วชื่นชมคนอื่นนะครับจำไม่ง่ายครับเก่งสวยรวยดี
ค่ะ ค่ะ
อืม
เก่งสวยรวยดี
ถ้าเราเรียนหนังสือไม่เก่งบางคนหน้าตาสวย
ค่ะ
เขาก็แบบมีคนชื่นชมแล้วเก่งไม่เก่งสวยก็ไม่สวยเราเป็นคนร่ำรวยมีฐานะก็ดูดีบางคนเก่งก็ไม่เก่งสวยไม่สวยรวยก็ไม่รวยแต่เขาเป็นคนดีก็มีคนชื่นชมถ้าไม่มี4อย่างกลับชาติไปเกิดใหม่ดีกว่านะฮะ
อา อา หาเงินเก่ง ค่ะ เราต้องมีดีสักอย่างแน่นอน
หาสักอย่าง
เก่งสวยรวยดีบางคนค้นพบไม่เคยค้นพบตัวเองเพราะว่าใช้ชีวิตตามกระแสคือ
อืม อืม
ใช่
ใช้ระบบโรงเรียนก็คือต้องคะแนนสูงๆแต่เราเป็นพวกคะแนนไม่สูงอ่ะแต่เราต้องหาว่าเราเก่งเรื่องอะไร
ค่ะ
อืม
อา
เสร็จแล้วต้องพัฒนาความสามารถนั้นจนกระทั่งถึงจุดที่ทำให้ตัวเองมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้แล้วเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเมื่อนั้นเราจะสามารถกลับมาชื่นชมตัวเองได้ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้เราก็เรียกว่าได้คลี่คลายกันหลายประเด็นเลยทีเดียวนะครับคุณหมอโอนะครับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุล
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้โฮสบายใจพร้อมกับเสียงหัวเราะด้วยนะคะกับคุณหมอโอแล้วก็ยังได้รับหนังสือด้วยนะคะจากสำนักพิมพ์นามีบุ๊คสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก่อนที่จะจากลากันนะครับนิดนึงก็แล้วกันสำหรับใครที่ตอนนี้มีคำถาม
ค่ะ อืม
อยากจะปรึกษาคุณหมอส่งเข้ามาครับเราเปิดรับนะครับทุกวิถีทางเลยหลักๆนะฮะ24 ชั่วโมงก็คือทางเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ของทางชูรักชูรสนั่นเองบอกได้เลยว่าเราอ่านทุกคำถามจริงๆแล้วก็เลือกมาทยอยตอบเรื่อยๆครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงด้วยนะคะ Deep All Shallow ค่ะเครื่องประดับ Tom Dick and Harry และรองเท้าสวยๆ Minimalist ค่ะคืนนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
สำหรับเก่งก็คือการที่พระองค์ท่านสอนให้เราทำความดีนะครับที่พระองค์ทรงสอนว่าการทำความดีมันยากกว่าการทำความชั่ว ซึ่งมันก็จริงๆแล้วก็แต่เราจำเป็นต้องทำเพราะว่ามันใช้คุณวัดคุณค่าความเป็นคนของตัวเราเองนะครับแล้วตัวเราเองเนี่ยจะรู้สึกว่า เรามีคุณค่าแค่ไหนกับการเกิดมาก็เกิดจากการที่เราทำความดีนี่แหละความซื่อสัตย์สุจริตหรือว่าการเป็นคนดีมันทำให้ ถ้าเกิดเราทำอาชีพอย่างบริสุทธิ์ใจมันจะทำให้ทุกๆอย่างมันกลับมาหาเราเองโดยไม่ต้องหวังอะไร ที่มากมายนะผมเชื่อว่าแบบนั้น
รักคืออะไร